ทุกคน Good Morning ครับนี่คือบ้านติดดินทุกคนจ๋า เป็นหลังๆเลยทุกคนบรรยากาศดีมากตอนเช้าๆตื่นขึ้นมา นี่ค่ะ ธรรมชาติ เราพาไปดูด้านหน้าเนาะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ลมเย็นๆนะ นี่ทุกคน บรรยากาศดีมาก อ๋อทุกคนเราเดินมาตรงนี้จะเห็นสะพานเดชาติวงศ์ชัดมาก นี่โรงเรียนสอนขี่ม้าสี่แคว Horse Academy อ๋อนี่สะพานเดชาติวงศ์แม่น้ำเจ้าพระยาที่เรา นั่งรถสองแถวสีเขียวเข้ามา ใช่ไหมครับแล้วก็เดินมาจากหน้าโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านติดดิน เดี๋ยวเรามาเดินดูกันเนาะตรงนี้นิดหนึ่ง ที่เราสามารถเดินลงตรงนี้ได้ด้วยทุกคน ชมวิว เดินลงมาได้จากทางนี้เดินขึ้นได้เหมือนกันทุกคนนี่แม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน มาจากสะพานเดชาติวงศ์แล้วก็จะเป็นที่เป็นคล้ายๆสวนสาธารณะไม่ไกลจากติดดินบ้านติดดินทุกคนจริงๆจะว่าไปมีลักษณะเหมือนเป็นคลองเนาะทุกคน คลองยวนนะฮะตรงนี้นะฮะ คลองยวนชวนรักโอ้ยดูนกบินเป็นฝูงสิสวยมากเลย เห็นไหมทุกคนสวยมาก โอ้ยหาดูยากนะนั่นน่ะ ดูเขาบินเป็นฝูงเลยเห็นไหม ว้ายเป็นทีมเลยทุกคน A flock of birds เดินไปลงไปดูตรงนั้นข้าวมันไก่ไหหลำแพะตุ๋นนครสวรรค์ฝั่งโน้นน่าไปลองทุกคน ปลาคาร์ฟอยู่ข้างล่างทุกคนไป ลองไปดูนิดหนึ่ง ลงอย่างนี้เลย ที่นี่เขาจะ ประสบความสำเร็จมีความภูมิใจการแบบบำบัดน้ำทุกคน บำบัดน้ำแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมทางน้ำได้อย่างยั่งยืนทุกคนได้รับรางวัลระดับอาเซียน นี่อาหารปลาตรงไหนอะ ไม่เห็นมีเลยหมดแล้วมั้งเดี๋ยวคงมาใหม่อุ้ย ทุกคนดูสิ ปลาสวายหรือปลาอะไรเนี่ย ปลาคาร์ฟแต่มีปลาหางแดงๆ ถ้าปลาสวายเป็นปลาประจำจังหวัดของนครสวรรค์อันนี้ไม่ใช่แน่นอน ปลาตะเพียนหางแดงเนาะ สวยมากเลย ทุกคนนกบินเป็นฝูงเยอะจังเลย ฝูงที่สอง นครสวรรค์ จะมีบึงบรพงบรเพชร นกเยอะครับ เสียงนกทุกคนนี่ฮะบ้านติดดิน เลี้ยวซ้ายเมื่อกี้เราไปเลี้ยวขวาข้างหน้า ใช่ไหมครับ ที่นี่ เนี่ยทุกคน บรรยากาศเช้าๆมีความเป็นส่วนตัว มะม่วง ดกนะไปเราเข้าห้องกัน พาเข้าห้องพาไปชมห้อง บรรยากาศหน้าห้อง บ้านติดดิน